สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับเครือข่ายตำบลซำ ตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงจัดงานถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพวันชาติไทยวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก ห้า ธันวาคมค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่โรงเรียนบ้านแทงวิทยาตำบลซำอำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาววราลักษณ์จำปาขีดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซำได้เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีถวายสังฆทานทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคมพร้อมด้วยนายธนวัฒน์ประจักษ์จิตกำนันตำบลซำนายวรัญยูจันละอผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซำนายภวัฒน์สุนทรกุลพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแคนนายอาคมคงเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแทงวิทยานายรณชัยปราบวงศาผู้ใหญ่บ้านบ้านแทงนายไพรวันบุญทรงผู้ใหญ่บ้านบ้านเวียงประธานคณะกรรมการสถานศึกษานายเสถียรซัมบุญมีผู้ใหญ่บ้านบ้านเวียงน้อยนายธันวามหาโพธิ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแค่นายสุทธิโรจน์พิชิตถาวรศักดิ์สารวัตรกำนันนางสิรินรัตน์พิชิตถาวรศักดิ์สมาชิกอบตบ้านโนนมะนาวได้นำพระสงฆ์นิกรชาวตำบลซำอสมคณะครูนักเรียนร่วมกิจกรรมถวายราชสดุดีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งตามโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยมีพระครูโพธิสิริสารธรรมเจ้าคณะตำบลซำผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระครูสุวรรณภัทรกิจเจ้าอาวาสวัดบ้านเวียงพระอธิการบุญมีโชติปาโลเจ้าอาวาสวัดบ้านแทงนำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง นายอาคมคงเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแทงวิทยากล่าวค่ะว่า ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพระสงฆ์นิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสงฆ์นิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ โดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิต โดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน คุณูปการดังกล่าวเพื่อให้เป็นอนุสรณ์แห่งความดี พระสงฆ์นิกรชาวไทยจึงได้ถวายพระนามให้เป็นมหาราชองค์หนึ่งของกษัตริย์ไทย นอกจากนี้ทางรัฐบาลยังได้กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติอีกด้วย นอกจากนี้เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติ องค์การสหประชาชาติยังได้กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันดินโลก ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระใบดีกา ชนกชน สุวรรณโน ขอบคุณนายนิพนธ์กรินตารองประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นางสุวรรณีปราบวงศา คณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านแทงวิทยา ที่อนุเคราะห์ในการจัดสถานที่ ขอบคุณนายอุดมโพชัยครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม ผู้ประสานโครงการค่ะ